สวัสดีครับ หลังจากที่ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดห้า ตัวเต็มไปในสัปดาห์ที่ผ่านมา สัปดาห์นี้ Apple ก็ปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง ออกมาให้ผู้ใช้ iPhone ทั่วโลกได้อัปเดตกันต่อแล้วครับ การอัปเดตครั้งนี้สำคัญยังไง มีอะไรใหม่ แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ สำหรับ iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ นอกเหนือจาก iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง แล้ว วันนี้ Apple ยังปล่อย iPadOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง มาให้อัปเดตกันด้วยครับ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้จาก iOS สิบเจ็ดจุดห้า เป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง บน iPhone สิบห้า Pro Max ขนาดไฟล์ไม่ใหญ่มากครับ อยู่ที่ สามร้อยสิบหก เมกะไบต์เท่านั้น เราไปอัปเดตกันเลยครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้จะชวนให้อัปเดตแค่ไหน เราไปชมกันครับ ภายหลังการอัปเดตหมายเลขบิวด์ใหม่ของ iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง คือ สอง หนึ่ง เอฟ เก้า ศูนย์ ครับ การอัปเดตครั้งนี้ไม่มีฟีเจอร์ใหม่อะไรเพิ่มเข้ามานะครับ เน้นไปที่การแก้ไขบั๊กสำคัญที่พบนั่นคือ มีผู้ใช้บางส่วนพบว่ารูปต่างๆที่เคยลบไปก่อนหน้านี้ เช่น ลบไปเดือนที่แล้ว ปีที่แล้ว หรือหลายปีก่อน หรือช่วงเวลาที่ผ่านไปแล้ว รูปเหล่านั้นบางส่วนกลับคืนมาเฉยเลย หลังจากที่อัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้า ครับ หลายคนอาจสงสัยว่าปัญหานี้เกิดขึ้นได้ยังไง ทั้งๆที่เราลบรูปไปแล้ว ปัญหานี้ไม่ได้เกิดจากการที่ Apple เก็บรูปของเราเอาไว้นะครับ และไม่มีข้อมูลส่วนตัวอะไรหลุดออกมาทั้งนั้น เพราะทั้งหมดเกิดขึ้นในบัญชี iCloud หรือในเครื่องของเราเท่านั้นครับ และไม่ได้เกิดปัญหาข้ามเครื่องเหมือนที่ลือกันนะครับ เช่น ล้างเครื่องขายไปแล้ว แล้วรูปกลับแสดงขึ้นมา ไม่มีปัญหาแบบนั้นครับ บั๊กนี้เกิดจากการจัดการไฟล์ของ iOS เช่น ตามปกติเวลาที่เราดาวน์โหลด แชร์ รับ หรือจับภาพหน้าจอบน iPhone รูปเหล่านั้นอาจมีการเซฟไปที่แอปรูปภาพ และแอปไฟล์ด้วยครับ เช่น เวลาที่เราดาวน์โหลดรูปผ่านแอป Safari รูปอาจจะถูกเก็บไว้ในทั้งแอปไฟล์และแอปรูปภาพ หรือเมื่อเราสั่งให้เซฟรูปจากแอปไฟล์ไปยังแอปรูปภาพด้วย ในภายหลังเมื่อเราลบรูปจากแอปรูปภาพ แต่รูปเดียวกันที่อยู่ในแอปไฟล์ยังคงอยู่ไม่ได้ถูกลบไป เพราะแยกเป็นคนละไฟล์นั่นเองครับ ทำให้เข้าใจว่ารูปถูกลบออกไปจากแอปรูปภาพแล้ว แต่จริงๆยังมีอีกรูปหนึ่งค้างอยู่ในแอปไฟล์อยู่ในเครื่องของเราตลอดเวลานั่นเอง เมื่อทำการอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้า ระบบมีการสร้างดัชนีข้อมูลใหม่ และด้วยบั๊กที่เกิดขึ้นไม่บ่อยนี้ ทำให้มีการดึงรูปเหล่านั้นที่อยู่ในแอปไฟล์มาแสดงในแอปรูปภาพอีกครั้ง ทำให้ดูเหมือนว่ารูปที่เราลบไปก่อนหน้านี้ในแอปรูปภาพอยู่ๆแสดงขึ้นมาอีกครั้งเฉยเลยครับ แต่จริงๆแล้วรูปเดียวกันนี้ที่ผ่านมายังคงอยู่ในเครื่องของเราอยู่ในแอปไฟล์นั่นเองครับ ในการอัปเดตเป็น iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดหนึ่ง นี้ Apple ได้แก้ไขปัญหานี้แล้วครับ ในส่วนของการอัปเดตด้านความปลอดภัย Apple ระบุว่าการอัปเดตครั้งนี้ไม่มีการอัปเดตแก้ไขเพื่ออุดช่องโหว่ด้านความปลอดภัยในซอฟต์แวร์นะครับ ทั้งหมดนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงหลักๆใหม่ล่าสุดใน iOS สิบเจ็ดจุด ห้าจุดหนึ่ง เพื่อนๆสามารถอัปเดตกันต่อได้เลยนะครับ เพื่อแก้ไขบั๊กที่พบ เดือนหน้า iOS สิบแปด Beta หนึ่ง ก็น่าจะมาให้ทดสอบกันแล้วครับ ตอนนี้ก็ต้องมารอดูกันว่า Apple จะปล่อย iOS สิบเจ็ดจุดหก มาก่อนไหม หรือจะมี iOS สิบเจ็ดจุดห้าจุดสอง มาหรือเปล่า เพื่อนๆติดตามการอัปเดตใหม่ล่าสุดได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ